stvari. Tajlandski jezik. Vatthu. Pasa thai. Drvo. Ton mai. Sijalica. Lot Ključ. cunche Auto. Rốt. Vatra. fai, Cipela. Rồng tháo. Ogledalo. Cá chọc ngào. Ciascia. Gheo. Knife. Mit. Computer. Computer. Sgrada. akan Biciclo.

ส้มครอฟหลังคาเชคิชขอนสเวตดอกไม้ชาราปาถุงท้าว เมลไม้กวาดตาลัส <al> คืณบิเจนิตซสมุดบันทึกแล็ปท็อปล็ปท็อปซีด Kampanj. Računarski monitor. Nađo. Miš. Mau. Pečnica. Tau up. Novine. นังสือพิมพ์จามัตเรือ k อชุยย a เสื้อเช,อาชาิ้ตนอชัลลวันตาบรดบรือ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์อโลว์ค่ะดินสอกล้องคามิออนรถบรรทุกโค้ช โซฟาวราตประตูคาชิกาช้อนหนังสือตัสตาตัวคีย์บอร์ด รูชนิสัตนาฬิกาข้อมือโฟเทียเก้าอี้นมทราเปริเซยืนคราวาตาเนคไท hidratantna krema krem za slušalice Hufang. lopata ploča table to ก a p u t เสือ้อโโตมอเตอร์ไซคล์ลรถจักรยานยนต์อ u โต b บส s สรถโดยสารประจำทางปัน l ล n งกางเกงขายาว Salveta. Pačet pa. Prozor. Nata. Zavjesa. Man. Radio. Vitiju. Reket. Reket. Racket. Stolica. Kao i. Cigareta. Buri. Mazac guma. Jang lop. Kišobran. บอซ์คูร์คาลนดาร r ปฏิทินพานกระทะกูมายางโทรศัพท โทรศัพท์ Televizija Toraht Lonac zaliha Mosto Majca Serye Yyr Lobt Avion. Krugbin. List. Bajmaj. Jastuk. Mon. Krevet. Tijeng. Igračka. ของเล่นรากีตาจรวดเวชมาชินาเครื่องซักผ้ามาชินาซาซเจเครื่องล้างจาน t o i l เลตนีปัป กระดาษชำระทราคา่ะเทศเพเกลตาวรีตาญูร์จานชีสเม่รองเท้าบูท p, p a p u c h e รองเท้าแตะค o น o p ัตสเชือก p a r เฟ m น้ำหอมบูเรบารนคอส เขียวด้ามยาวคคาเครื่องคิดเลขเลนิรหมายบรรทัดโปลิซาสาคนิเกชั้นวางหนังสือมาคา แทนที่ต o r บ a กระเป๋ามากากันไกร่เรียชนิกพจนานุกรมปาปิรกระดา

Klavir. Piano. Violina. Violin. violončelo Cello. Tepih. Prom. Shuttle. Hai skulptura petti makamlickar citerkam spomenik anussonstan Padobran ร่มชูชีพเลดน้ำแข็งเทอร์โมเมตอร์เทอร์โมมิเตอร์สวีชเทียนไขปาสชซส หนังสือเดินทางครเครดิตนาคารติซะบัตรเครดิตเสียคิร่ขวานเทเลสโคปกล้องโทรทัศน์มิโครโฟน Mikrofon. Mač. Da. Ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal. Ja ljubim kod titam čang kong rao.